ขอนี่ที่มาเพราะว่าโทรมานะ
จ้า
เดี๋ยวกลัวไม่มีข่าวนะ
คืออยากรู้ว่าที่ไปหานายกเนี่ยคุยอะไรกันมีการพูดคุยยังไงท่าทีนายก
ตอนไหนฮะ
ก็เห็นว่าวันนี้ก็ไปเจอนายกมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เจอครับยังไม่ได้เจอเลยครับ
แล้วเมื่อวานนี้พูดคุยกับนายกไหม ทางโทรศัพท์
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
ที่คุยกันตั้งแต่วันก่อนแล้วหลังจากที่คุยนายกแล้วได้มีการพูดคุยอะไรกับใครไหมถึง
อะไร
การทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติในอนาคตจะไปยังไง
อ๋อคือเราผมก็ได้คุยกับทางเลขาธิการพรรคนะครับว่า เราก็ต้องถอดบทเรียน ในการ ทำการเมืองนะครับว่าวันนี้มันโลกมันเปลี่ยนนะครับแม้ว่า คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ก็มีสูงนะครับเกือบ5ล้านเสียงเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับซึ่งสูงกว่าพรรค หลายพรรคนะครับแต่ว่า ในยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเนี่ยมันต้องมีการ ปรับเปลี่ยนบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นโลกของ คนรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การหาเสียงวิธีการแบบเดิมเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยน ควรจะต้องใช้ในเรื่องของดิจิทัลอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะต้องมีการในพรรคเองเนี่ยมีคนรุ่นใหม่เข้ามามากนะครับซึ่ง บางคนเนี่ยก็มาจากพรรคที่ได้รับชัยชนะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง ปรับในเรื่องยุทธศาสตร์ของพรรคสร้างความสมดุลระหว่างคนทุกรุ่นไปด้วยกันได้ผมเชื่อว่า รวมไทยสร้างชาติไปได้ในอนาคตยังไปได้อยู่นะครับอาจจะต้อง rebranding พรรค แล้วก็ใช้ ความรู้ความสามารถของคนทุกรุ่นมาผสมผสานกันผมคิดว่ามันไปได้อันนี้ได้คุยกับเลขาขิงนะครับ
แล้วกับหัวหน้าพรรคเหรอคะเป็นไปได้ไหมคะว่าขิงอาจจะขึ้นมาเป็นหัวหน้า
อันนี้เป็นเรื่องอนาคตนะฮะแต่ว่าผมเนื่องจากว่าท่านเลขาเอกนัฏเนี่ย ก็ เป็นอายุใกล้ๆเคียงกับผมเราก็มีการพูดคุยกันโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอนาคตก็ ผมแค่เสนอไอเดียนะครับว่าพรรคเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีการปรับซึ่งไม่ใช่ว่ามันทุกวันนี้มันไม่ใช่ไม่ดีนะมันก็ดีอยู่แล้วแต่ว่า มันต้องพอเกิดสถานการณ์การเลือกตั้งเนี่ยเทรนด์มันเป็นแบบนี้เราก็ต้องปรับตัวให้มันก้าวทันความเป็นยุคใหม่ให้ได้เท่านั้นเองนะครับ
จะมีการพูดคุยกับคนที่ฝ่าด่านที่ได้มาเป็นสสเมื่อไหร่ทางในส่วนของพรรคหรือว่าต้องรอกกต.
วัน เท่าที่ผมทราบวันจันทร์ 4 โมงเย็นอาจจะมีการประชุมสส 36 คนของพรรค
ที่พรรคใช่ไหมคะ
ที่พรรคครับ
ตอนนี้อย่างในส่วนของคุณสุชาติได้พูดคุยกันไหมคะหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของกลุ่มอื่นๆที่เขาได้สสมา
ไม่ได้คุย อย่างเมื่อวานก็คุยกับท่านสุชาติอยู่นะครับท่านก็อาจจะ ผิดหวัง บ้างนะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีสุชาติเป็นคนที่ตั้งใจ ทำการเมืองมากนะครับแล้วก็อยากจะช่วยให้ พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกับผมนะเพราะว่าผมเองกับท่านสุชาติเนี่ยเรามากับท่านนายกนะครับเพราะนั้นคือ ผมเองเนี่ยสสภาคใต้ก็ได้ไม่เข้าเป้านะครับถึงแม้ว่ามันจะได้สัก13-14 คนมาแต่ผมตั้งใจว่ามันน่าจะได้มากกว่านั้นนะครับแต่ว่า ก็พอใจนะครับก็ไม่ได้มีอะไรก็คุยกันตลอด
ส่วนหนึ่งของการที่ไม่เข้าเป้าเนี่ยเป็นเพราะว่าความผิดพลาดตั้งแต่แรกในเรื่องของการแยกพรรคไหมเพราะว่าเท่าที่ดูอะคะแนนของพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติสสที่สอบตกถ้าเอามาบวกกันมันได้มากกว่าคนที่ชนะในวันนี้
มันก็คงมีหลาย เรื่องนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีองค์ประกอบเยอะนะครับเพราะว่าในส่วนที่เป็นบวกก็มีถูกไหมครับในส่วนที่เราชนะการเลือกตั้งมาก็มีหลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น ก็หลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องปรับปรุงนะฮะก็ต้องปรับตัวนะครับซึ่ง วันนี้เองก็เห็นทางพรรคว่าที่รัฐบาลก็ตั้งรัฐบาลได้ผมก็ยินดีด้วยนะครับก็ ท่านก็จะได้เข้าไปบริหาร บ้านเมืองตามนโยบายของท่านนะครับแต่ว่าเหมือนที่ผมเคยบอกหลายครั้งไง ว่าอย่างเมื่อวานผมเองก็บอกว่าผมก็ฝากไปยังพรรคก้าวไกลอยู่แล้วว่า วันนี้ให้ ว่าที่ผู้สมัครหลายๆคนเนี่ยให้หยุดพฤติกรรมในการที่จะควรเป็นมีวุฒิภาวะมากกว่านี้ก็คือไม่ควร ไปกดดันสวใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าใช้โพสต์ ข่มขู่หรือด่าทอเงี้ยผมว่าผมพูดมา2 วันแล้วควรจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่าท่านจะต้องไปขอเสียงจากเขาแต่วันนี้ผมเห็นก็ยังมีลักษณะแบบนี้อยู่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ท่านต้องการเสียงสวเนี่ยท่านก็ต้องไปเจรจาด้วยเหตุด้วยผลนะครับไปพูดจากับท่านดีๆท่านก็ผมคิดว่าสวก็เป็น บุคคลที่มีวุฒิภาวะนะครับท่านก็ต้องมององค์ประกอบหลายอย่างนะครับท่านก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าท่านยังไปใช้พฤติกรรมกดดันสวเนี่ยผมคิดว่าสวก็ไม่ฟังใครอยู่แล้วก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขานะเหมือนผมเองเหมือนกันผมจะโหวตให้ท่านเนี่ยแต่ท่านด่าผมทุกวันอย่างเงี้ยผมจะไปโหวตทำไมอ่ะได้ไหมฮะ เพราะนั้นคือผมคิดว่ามันต้องคุยกันดีๆนะครับบรรยากาศมันก็จะได้ เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเพราะว่า เราเองผมเองก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ในการตรวจสอบ รัฐบาลอยู่แล้วนะครับซึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
วันนี้ได้ดูการแถลงร่วมเมื่อกี้ยังครับพี่
ไม่ได้ดูนะฮะแต่ว่าเห็นทราบว่าตั้งได้แล้วใช่ไหมครับ
เขาบอกเขารวมเสียงได้313เสียง แต่ว่าเขาก็มั่นใจว่าสวที่เหลือเนี่ยเขาน่าจะได้ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีคำยืนยันชัดเจนจากทางส่วนสส
ก็ท่านมั่นใจฮะแต่ว่าผมถึงบอกว่าความมั่นใจของท่านเนี่ย ท่านก็ต้องบอก ลูกทีมที่เป็นสสทั้งหลายคนเนี่ยว่า ควรที่จะหยุดพฤติกรรมไปกดดันใช้วาจาที่ไปข่มขู่สวได้แล้วนะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยทุกคนมันหวังดีกับประเทศทั้งนั้นน่ะแต่ว่าถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้มันไม่มีใครสนใจใครถูกไหมฮะอย่างผมเองเป็นสสผมยืนยันตั้งแต่ต้นว่าผมไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรแต่ว่าด้วยนโยบายของท่านเนี่ยโดยเฉพาะมาตราแก้มาตรา112เนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมา ให้ผมไปยกมือให้ท่านพิธาเป็นนายกผมคงไม่ทำผมทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในการหาเสียงของผมเองเนี่ยของพรรคเองเนี่ยเราก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราไม่แก้มาตรา112นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินหน้าแบบนี้นะครับ
เห็นเมื่อวานมีกระแสข่าวว่าการคุยร่วมอาจจะไม่มีเรื่องการแก้มาตรา112อะไรครับเราในส่วนตัวนั้นมองว่าไง เรื่องกระแสข่าว
ผมว่าผมเห็นยังไม่ได้ตกผลึกนะถูกไหมฮะผมคิดว่า พรรคการเมืองบางพรรคเขาก็ไปไกล ในนโยบายของเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คนที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ อยากให้นึกถึง บ้านเมืองเยอะๆนะครับก็ผมเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วเอาใจช่วย
เรื่องการร่วมอย่างเงี้ยนายกได้พูดอะไรไหมครับหรือได้ปรารภได้ในฐานะคนใกล้ชิดนะครับ
ท่านไม่ได้พูดอะไรท่านก็แค่บอกว่าก็ให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลไป ท่านก็เป็นกลไกตาม รัฐธรรมนูญท่านก็บอกว่าให้เขาตั้งไปนะครับไม่ได้เปรยอะไรแล้วท่านก็ ไม่ได้มีอะไรท่านก็ อารมณ์ก็ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับท่านเข้าใจสังคมการเมืองอยู่แล้วนะครับท่านนายกก็ไม่มีปัญหา
วันนี้ท่านยังมีความหวังว่าจะได้กลับมาอีกไหมครับ
อันนี้ผม ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบตอบแทนท่านไม่ได้
ถ้าถึงเวลาเขาตั้งไม่ได้เราจะตั้ง
เขาตั้งได้อยู่แล้วนี่นะครับก็เห็นเขาตั้งอยู่แล้วเขาคงตั้งได้อยู่แล้วนะครับคือพรรคก็หลายพรรคนะพรรคละหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงก็หลายพรรคแล้วนะครับ
ท่านนายกมีการเปรยไว้บ้างไหมคะว่าจะแถลงทิศทางทางการเมืองเมื่อไหร่
ไม่ได้เปรยครับไม่ได้เปรยครับท่านก็คงนั่ง
แล้วท่านได้พูดอะไรกับสมาชิกพรรครวมไทยไปยังคะ
ส่วนใหญ่นะผมเห็น สิ่งที่ เป็นความน่ารักของท่านนายกอยู่อย่างนะครับก็คือว่า ท่านให้กำลังใจผู้สมัครทุกคนเลยนะฮะบางครั้งท่านเจอผู้สมัครสสเนี่ยท่านเข้าไปกอด ท่านเข้าไปให้กำลังใจนะฮะคือแทนที่พวกเราเองไปต้องไปให้กำลังใจท่านแต่ว่าท่านก็มากลับมาต้องให้กำลังใจเกือบทุกคนนะวันนั้นผมเห็นท่านไปที่พรรคนะครับท่านก็เจอ อดีตผู้สมัครหลายท่านนะครับทั้งกทมทั้งต่างจังหวัดก็ท่านก็ ให้เวลาเดินเข้าไปหาไปกอดให้กำลังใจนะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็ได้ใจผู้สมัครได้ใจพวกผมทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ที่เห็นท่านบอกตอนนั้นว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะวางมือทางการเมืองได้มีการพูดอะไรเพิ่มเติม
ไม่มีการพูดนะตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง ผมไม่ไปก้าวล่วงท่านนะอยู่ที่ท่านว่าจะทำยังไงต่อก็แล้วแต่ท่านพวกเราพร้อมสนับสนุนท่านอยู่แล้วโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยก็บอกแล้วว่าผมก็ยืนเคียงข้างพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วนะครับ
เหมือนมีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะคะจะ วางมือทั้งสองท่าน
อันนี้ผมไม่ทราบไม่ทราบครับไม่กล้าไปก้าวล่วงตรงนี้นะครับ
นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
อ๋อนะคะ เพราะว่าคน อ๋อ งานทุกจังหวัดนั่นแหละพวกนั้นน่ะก็โทรมาบ่นกันที่จังหวัด เขาบอกร้องไว้ทำไมเนี่ย